สวัสดีทุกคน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผิวของคุณถึงแห้งกร้านเป็นสิวง่าย หรือแม้กระทั่งเริ่มมีริ้วรอยทั้งที่ยังอายุน้อยอยู่ หรือคุณรู้สึกว่าร่างกายเหนื่อยล้า ป่วยง่าย และขาดพลังชีวิตเหมือนเมื่อก่อน ถ้าคำตอบคือใช่ อาจเป็นไปได้ว่าร่างกายของคุณกำลังขาดสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นฮีโร่เงียบที่เรามักมองข้าม นั่นคือวิตามินอี แต่จริงๆ แล้ววิตามินอีวิเศษอย่างที่คนพูดกันหรือเปล่า และเราจะใช้มันเพื่อให้ได้ผิวที่เนียนนุ่ม สุขภาพแข็งแรง และร่างกายที่อ่อนเยาว์ได้อย่างไร มาค้นหาคำตอบไปพร้อมกันในวิดีโอวันนี้เลย อย่าลืมคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะ บอกเราว่าคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องผิวหรือสุขภาพอะไรอยู่ เผื่อว่าเราจะหาทางแก้ไขได้ในวิดีโอนี้
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าวิตามินอีคืออะไร วิตามินอีไม่ใช่สารตัวเดียว แต่เป็นกลุ่มของสารประกอบที่ละลายในไขมันถึง แปด ชนิด ซึ่งอัลฟาโทโคฟีรอลเป็นรูปแบบที่ทำงานได้ดีที่สุดในร่างกายมนุษย์ มันถูกเรียกว่าผู้พิทักษ์เซลล์ เพราะมันสามารถปกป้องร่างกายจากปัจจัยที่เป็นอันตรายจากสิ่งแวดล้อม เช่น รังสี ยู วี ฝุ่นควันและมลพิษ นอกจากนี้วิตามินอียังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีพลังมาก ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นโมเลกุลอันตรายที่ทำลายเซลล์ นำไปสู่การแก่ก่อนวัยและโรคภัยร้ายแรงหลายอย่าง ไม่เพียงเท่านั้น มันยังช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ปรับปรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด พูดง่ายๆ วิตามินอีเหมือนเพื่อนคู่ใจที่คอยปกป้องคุณทั้งจากภายในและภายนอก
แล้วทำไมเราต้องใช้วิตามินอี ลองนึกภาพร่างกายคุณเหมือนบ้าน ถ้าไม่มีสีทาป้องกัน ผนังบ้านจะพังเร็วเมื่อเจอฝนและลม วิตามินอีคือสีทานั้น มันช่วยปกป้องผิวจากการแห้งกร้าน ลดการอักเสบ และป้องกันสัญญาณของความชรา เช่น ริ้วรอยหรือฝ้า ไม่ใช่แค่ผิวเท่านั้น วิตามินอียังปกป้องอวัยวะภายใน ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ เบาหวาน และยังช่วยบำรุงสุขภาพสมอง โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ที่มลพิษทางอากาศคอยคุกคาม วิตามินอีคือเกราะป้องกันที่ขาดไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าแค่การสัมผัสฝุ่นควันเพียงวันเดียว อาจทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า วิตามินอีจะช่วยคุณต่อสู้กับปัจจัยเหล่านี้ ทำให้คุณมีสุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์
เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น มาดูกันว่าวิตามินอีทำงานกับผิวอย่างไร เมื่อคุณทาครีมที่มีวิตามินอีหรือรับประทานอาหารที่มีวิตามินอี มันจะซึมเข้าสู่ชั้นหนังกำพร้า สร้างเกราะป้องกันขึ้นมา เกราะนี้ไม่เพียงช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ทำให้ผิวนุ่ม แต่ยังลดการอักเสบจากสิวหรือการระคายเคือง นอกจากนี้วิตามินอียังกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ ช่วยให้แผลบนผิวหายเร็วขึ้น คุณเคยมีรอยขีดข่วนเล็กๆที่หายช้าไหม นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายคุณขาดวิตามินอี ลองเช็คดูสิว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณกินอาหารที่มีวิตามินอีมากแค่ไหน คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ เราอยากรู้จริงๆ
ต่อไปเราจะเจาะลึกถึงประโยชน์ของวิตามินอีต่อสุขภาพโดยรวม มันไม่ใช่แค่ฮีโร่ของผิว แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการปกป้องหัวใจ งานวิจัยพบว่ามันช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ป้องกันการสะสมของคราบพลัคในหลอดเลือด ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของอาการหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมอง นอกจากนี้วิตามินอียังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน คุณรู้ไหมว่าแค่เติมวิตามินอีให้เพียงพอในแต่ละวัน คุณสามารถลดความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวกับความเครียดจากอนุมูลอิสระได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลที่แพทย์แนะนำวิตามินอีสำหรับคนที่มีวิถีชีวิตยุ่งเหยิงและมีความเครียดสูง
แต่เราจะเติมวิตามินอีให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอน ขั้นแรกให้เน้นอาหารจากธรรมชาติ ถั่ว เช่น อัลมอนด์ เมล็ดทานตะวัน และน้ำมันพืช เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนลา เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม แค่กินอัลมอนด์หนึ่งกำมือต่อวัน คุณก็ได้วิตามินอีเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการแล้ว ขั้นที่สอง ถ้าคุณไม่สามารถกินอาหารเพียงพอ อาจพิจารณาใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ต้องปรึกษาแพทย์เพื่อเลือกปริมาณที่เหมาะสม เพราะการได้รับวิตามินอีมากเกินไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น คลื่นไส้หรือเหนื่อยล้า ขั้นที่สาม อย่าลืมใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพ ดื่มน้ำให้เพียงพอ นอนหลับสนิทและหลีกเลี่ยงความเครียด เพื่อให้วิตามินอีทำงานได้เต็มที่ คุณพร้อมสำหรับความท้าทายนี้หรือยัง สัญญาว่าจะเพิ่มอาหารที่มีวิตามินอีอย่างน้อยหนึ่งอย่างในมื้ออาหารวันนี้ และคอมเมนต์บอกผลลัพธ์กับเราด้วยนะ
นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น เราจะยังสำรวจสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิตามินอีอีกมากมาย ตั้งแต่วิธีที่มันช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ไปจนถึงข้อควรระวังสำคัญเมื่อใช้งาน อย่าพลาดนะ กดติดตามตอนนี้เลย เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนและครอบครัวของคุณ มาสร้างชุมชนที่มีสุขภาพดีและสวยงามไปด้วยกัน คุณเคยสงสัยไหมว่า วิตามินอีจะเป็นกุญแจทองสำหรับทุกคน ตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ ไปจนถึงคนที่กำลังต่อสู้กับโรคภัยหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันว่าวิตามินอีช่วยเหลือกลุ่มคนแต่ละกลุ่มได้อย่างไร เติมมันให้ถูกวิธี และข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง เตรียมกระดาษและปากกาไว้เลย เพราะคุณจะอยากจดเคล็ดลับเหล่านี้ และตอนนี้คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ ว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหน กำลังตั้งครรภ์ อายุมาก หรือมีปัญหาสุขภาพเฉพาะตัว เราจะช่วยคุณใช้วิตามินอีให้ได้ผลดีที่สุด
เริ่มแรกมาพูดถึงหญิงตั้งครรภ์ ผู้เป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมที่กำลังอุ้มท้องชีวิตน้อยๆ วิตามินอีมีบทบาทสำคัญในช่วงตั้งครรภ์ ช่วยปกป้องเซลล์ของทั้งแม่และลูกจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันช่วยพัฒนาระบบประสาทของทารกในครรภ์ ลดความเสี่ยงของความพิการแต่กำเนิด งานวิจัยระบุว่า หญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับวิตามินอีเพียงพอ สามารถลดความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนดหรือแท้งบุตรได้ แต่ไม่ใช่แค่นั้น วิตามินอียังช่วยให้คุณแม่ตั้งครรภ์มีผิวที่เนียนนุ่ม หลีกเลี่ยงรอยแตกลาย ซึ่งเป็นความกังวลของผู้หญิงหลายคน คุณรู้ไหมว่าแค่น้ำมันเมล็ดแฟลกหนึ่งช้อนต่อวัน ก็ให้วิตามินอีที่จำเป็นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ ถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์หรือรู้จักใครที่กำลังตั้งครรภ์ แชร์เคล็ดลับนี้ให้พวกเขาและคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ ว่าคุณลองวิธีไหนเพื่อรักษาสุขภาพในช่วงตั้งครรภ์บ้าง
ต่อไปมาถึงผู้สูงอายุ ผู้ที่สมควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะสูญเสียความสามารถในการต่อสู้กับความเครียดจากอนุมูลอิสระ ทำให้เกิดการแก่เร็วขึ้น ตั้งแต่ริ้วรอยบนผิวไปจนถึงความจำเสื่อม วิตามินอีคือเพื่อนคู่ใจที่เหมาะสม ช่วยชะลอกระบวนการนี้ มันปกป้องเซลล์สมอง ลดความเสี่ยงของโรค เช่น อัลไซเมอร์ และปรับปรุงสุขภาพหัวใจ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ นอกจากนี้ วิตามินอียังช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิว ลดฝ้าและความแห้งกร้าน คุณมีคุณปู่คุณย่าหรือพ่อแม่ที่กำลังมีปัญหาสุขภาพหรือเปล่า ลองเพิ่มผักโขมหรืออะโวคาโดในมื้ออาหารของท่านดูสิ เป็นอาหารที่อุดมด้วยวิตามินอี ความท้าทายสำหรับคุณ ทำอาหารที่มีวิตามินอีให้คนที่คุณรักที่มีอายุมากในสัปดาห์นี้ และแชร์ผลลัพธ์กับเราด้วยนะ
ตอนนี้เราจะพูดถึงผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน หรือข้ออักเสบ สำหรับผู้ที่เผชิญกับโรคหัวใจ วิตามินอีช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ปกป้องผนังหลอดเลือด และป้องกันการเกิดลิ่มเลือด สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน มันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดการอักเสบ และปกป้องหลอดเลือดเล็กๆ ในดวงตาและไต ซึ่งเป็นบริเวณที่เปราะบางส่วนผู้ที่มีข้ออักเสบ วิตามินอีช่วยลดการอักเสบ บรรเทาอาการปวด และเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหว แต่คนเหล่านี้จะใช้วิตามินอีอย่างปลอดภัยได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือต้องผสมผสานระหว่างอาหารและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ คุณกำลังเผชิญกับโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ เราจะแนะนำวิธีเติมวิตามินอีที่เหมาะกับคุณ
แล้วเราจะเติมวิตามินอีให้ถูกวิธีได้อย่างไร มาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรก สร้างเมนูที่อุดมด้วยวิตามินอี นอกจากถั่วและน้ำมันพืชที่พูดถึงไปแล้ว คุณสามารถเพิ่มอะโวคาโด มะม่วง กีวี หรือผักใบเขียว เช่น ผักโขม เคล็ดลับเล็กๆ รวมอาหารเหล่านี้กับไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก เพื่อให้ร่างกายดูดซึมวิตามินอีได้ดีขึ้น ขั้นที่ สอง ตรวจสอบความต้องการในแต่ละวันของคุณ ผู้ใหญ่ต้องการวิตามินอีประมาณ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน เทียบเท่ากับเมล็ดทานตะวันหนึ่งถ้วยเล็ก หรืออะโวคาโดสองลูก ผู้หญิงที่ให้นมบุตรต้องการมากกว่าเล็กน้อย ประมาณ สิบเก้า มิลลิกรัม ขั้นที่ สาม ถ้าคุณเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ให้เลือกแบบที่มีอัลฟาโทโคฟีรอลจากธรรมชาติ เพราะร่างกายดูดซึมได้ดีกว่า แต่ระวัง อย่าใช้เกินขนาด ปริมาณเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน อาจทำให้เหนื่อยล้า ปวดหัว หรือเพิ่มความเสี่ยงของเลือดออก คุณเช็คเมนูวันนี้ของคุณหรือยัง เพิ่มอาหารที่มีวิตามินอีสักอย่าง และบอกเราด้วยว่าคุณเลือกอะไร
สุดท้ายข้อผิดพลาดที่พบบ่อยเมื่อเติมวินอี ข้อแรก อย่าคิดว่ายิ่งมากยิ่งดี การได้รับมากเกินไปอาจเป็นอันตราย โดยเฉพาะถ้าคุณใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ข้อที่สอง อย่าพึ่งพาแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยละเลยอาหารจากธรรมชาติ อาหารให้ไม่เพียงแต่วิตามินอี แต่ยังมีสารอาหารอื่นที่สนับสนุนสุขภาพ ข้อที่สาม ตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพื่อดูว่าร่างกายคุณขาดหรือเกินวิตามินอีหรือไม่ สัญญาณของการขาดได้แก่ ผิวแห้งกร้าน ผมร่วง หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรง คุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้หรือไม่ แชร์กับเราด้วยนะ เราจะช่วยคุณระบุและแก้ไข
คุณเคยสงสัยไหมว่า จะเพิ่มประสิทธิภาพของวิตามินอีให้ถึงขีดสุดได้อย่างไร มีวิธีไหนที่รวมมันกับสารอาหารอื่น เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นหรือไม่ และที่สำคัญทำอย่างไรถึงจะนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตที่วุ่นวายของคุณ ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะเปิดเผยเคล็ดลับพิเศษ เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และความท้าทายเพื่อให้คุณเริ่มต้นการเดินทางสู่สุขภาพดีตั้งแต่วันนี้ คอมเมนต์ตอนนี้เลย บอกเป้าหมายสุขภาพของคุณในสัปดาห์นี้ เราจะอยู่เคียงข้างคุณ
ก่อนอื่นมาดูวิธีรวมวิตามินอีกับสารอาหารอื่น เพื่อให้ได้ผลสูงสุด วิตามินอีละลายในไขมัน หมายความว่ามันต้องการไขมันเพื่อดูดซึมได้ดี แต่คุณรู้ไหมว่าเมื่อรวมกับสารต้านอนุมูลอิสระอื่น เช่น วิตามินซี วิตามินเอ หรือเซเลเนียม ประสิทธิภาพของมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เช่น วิตามินซีช่วยฟื้นฟูวิตามินอีหลังจากที่มันกำจัดอนุมูลอิสระ เหมือนเพื่อนที่เติมพลังให้ซุปเปอร์ฮีโร่ คุณลองทำสมูทตี้ด้วยอะโวคาโดส้มและวอลนัทเล็กน้อย ไม่อร่อยแถมยังได้วิตามินอี วิตามินซี และไขมันดีเซเลเนียม ซึ่งพบในถั่วบราซิลหรือปลาทูน่า ก็เป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยม ช่วยเพิ่มการปกป้องเซลล์ เคล็ดลับเล็กๆ กินส้มหนึ่งผลหลังจากเคี้ยวเมล็ดทานตะวัน คุณจะรู้สึกว่าร่างกายมีพลัง คุณเคยลองรวมอาหารเหล่านี้หรือยัง แชร์เมนูโปรดของคุณในคอมเมนต์นะ ต่อไปมาสำรวจเคล็ดลับที่นำวิตามินอีไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะถ้าคุณมีตารางงานที่ยุ่ง เคล็ดลับแรก เตรียมของว่างที่มีวิตามินอีไว้พร้อม ถุงเล็กๆที่ใส่อัลมอนด์หรือพิสตาชิโอในกระเป๋าจะช่วยคุณได้เมื่อหิวระหว่างวัน แค่อัลมอนด์ สามสิบ กรัม ให้วิตามินอีมากกว่า เจ็ด มิลลิกรัม เกือบครึ่งของความต้องการต่อวัน เคล็ดลับที่สอง ใช้น้ำมันพืชในการปรุงอาหาร แทนที่จะใช้น้ำมันทั่วไป ลองใช้น้ำมันคาโนลา หรือน้ำมันมะกอกสำหรับสลัดหรือผัดผัก เคล็ดลับที่สาม เพิ่มวีอีในขั้นตอนการดูแลผิว คุณสามารถซื้อครีมที่มีวิตามินอี หรือทำมาสด้วยอะโวคาโดและน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว สุดท้ายตั้งเป้าหมายเล็กๆทุกสัปดาห์ ลองสูตรใหม่ที่มีวิตามินอี เช่น สลัดอะโวคาโดกับแซลมอน หรือสมูทตี้มะม่วงผักโขม ความท้าทายสำหรับคุณ ลองหนึ่งในเคล็ดลับนี้ใน สาม วันข้างหน้า และบอกผลลัพธ์กับเราด้วย คุณจะเลือกเคล็ดลับไหน
แต่ก่อนจะจบ มาทบทวนสิ่งที่ต้องระวังเพื่อใช้วิตามินอีอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ข้อแรก เลือกอาหารจากธรรมชาติก่อนใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาหารที่หลากหลายด้วยผัก ผลไม้ และถั่ว จะให้ไม่เพียงแต่วิตามินอี แต่ยังมีสารอาหารอื่นที่สนับสนุนสุขภาพ ข้อที่ สอง ถ้าใช้วิตามินอีแบบเม็ด ปฏิบัติตามปริมาณที่แพทย์แนะนำ โดยทั่วไปคือ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย หน่วยสากลต่อวันสำหรับผู้ใหญ่ การใช้มากเกินไปอาจทำให้คลื่นไส้ ท้องเสีย หรือทำให้เลือดจาง ข้อที่ สาม ตรวจสุขภาพเป็นประจำ โดยเฉพาะถ้าคุณมีโรค เช่น เบาหวานหรือหัวใจ เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายไม่ขาดหรือเกินวิตามินอี คุณมีนิสัยตรวจสุขภาพเป็นประจำหรือยัง ถ้ายัง เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ และแชร์กับเราด้วยนะ
เราได้สำรวจพลังของวิตามินอีร่วมกัน ตั้งแต่การปกป้องผิว ปรับปรุงสุขภาพไปจนถึงวิธีนำไปใช้จริงในชีวิต แต่การเดินทางนี้ยังไม่จบ เราอยากท้าทายคุณใน เจ็ด วันข้างหน้า เพิ่มอาหารที่มีวิตามินอีอย่างน้อย สาม อย่างในเมนูของคุณ ลองสูตรใหม่ และแชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์ เราเชื่อว่าแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ คุณจะเห็นร่างกายและผิวของคุณเปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่งอย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณพบวิดีโอนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพต่อไป มาสร้างชีวิตที่แข็งแรง มั่นใจ และเต็มไปด้วยพลังไปด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า